<laughs> นี่ผมไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีรถแรงราคาถูกมาให้ทุกคนตั้งแต่ต้น คุณไปดูได้เลยว่ามันคือรถอะไร <laughs> สวัสดีครับ ผมหมายเดบิ Welcome to Let's Play Soapbox Race World ฮ่าฮ่า โอเค และอันนี้ก็เซิร์ฟนี้ก็กลับมาแล้วครับ World Online PL ตอนนี้อยู่กับรถ Bugatti Veyron 16.4 นะครับ ถ้าเป็น Need for Speed World เมื่อก่อนนะ คันนี้เป็นคันที่ไม่มีขายนะครับ ต้องทำ achievement ให้จบนะครับ ถึงจะได้เจ้ารุ่นนี้มา โอเค ตอนนี้คนหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ แต่ว่าแชทยังมีอยู่เลย โอเค ซึ่งราคาของเจ้ารถคันนี้ โอเค ราคาของเจ้าบุกติคันนี้ มัน <laughs> ไม่โคตรถูกอะ รถระดับไฮเปอร์คาร์นี้แค่ราคาพัน <laughs> เฮ้ย เมื่อก่อนมันก็เคยมาแล้วนะไอ้เซิร์ฟนี้แต่มันต้องเติม เฮ้ย ไม่รู้อีผัดอีโผอะไรท่าอะไรของ แอดมินก็ไม่รู้ถึง ตั้งคันนี้ได้ราคาถูกมาก ซึ่งผมก็เลยมีวิธีแปลกๆเลยครับ ก็คือ ซื้อบุกติคันนี้ มาเยอะๆ แล้วก็ขาย มันขายได้คันละ500,000โคตรคุ้มอะ เฮ้ย แต่ผมยังไม่ทำตอนนี้แล้วกัน โอเค ซึ่งรถที่ผมมีนะครับ นี่ครับ ล่าสุดก็ซื้อ SLR รุ่นนี้มาอุ้ยเท่เนี่ย แต่ง body ได้อะผมนึกว่าจะแต่งไม่ได้เสร็จแล้วไม่คุ้ม อันนี้ BM คันนี้ อันนี้แต่งเลียนแบบรถที่ผมเคยเจอแถวบ้านนะครับ ที่สุโขทัยครับ เป็นสีอย่างนี้เลย จริงๆมันเป็นสีประตูนะ เมอร์ซิลาโก้มาไว้คนนึงนี่ผม ไม่มีเซ็ตก็เลยแต่งมั่วๆไป ซื้อมาแต่งแด็กมาด้วย โอเค โอเค เราลองซื้อรถอีกสักคันหนึ่งเพราะในไหนๆก็มีเงินเยอะนี่ ยังไม่ซื้อดีกว่าวะ โอเค เดี๋ยวขอเล่น สู้กับตำรวจดีกว่า เอา นี่เลยกันรถตำรวจ โอเค มาเล่นบทตำรวจกันดีกว่า แล้วก็มีคนมาคอรหากันเพียบเลยก็พี่เอาเงินมาจากไหนจริงจังเนี่ย และเขาก็บอกว่าทำไมผมได้น้อย อันนั้นมันคนละเซิร์ฟกันครับ โอเค แต่รู้สึกบรรยากาศมันยังเป็นแบบคริสต์มาสอยู่เลยนะ เท่าที่ผมเห็นนะ โอเค แล้วมันก็เปิด ไฟฝอได้ด้วย โอเคและในแผนที่มี โอ้โหจุดชมพูเต็มไปหมดเลยน่าจะเป็นอีเวนท์ที่ น่าจะได้เงินเยอะนะ แต่โอเราวันนี้เราจะเล่น สู้กับตำรวจ สู้กับตำรวจอย่าเรียกว่าหนีเลย โอเค
Dispatch, 52 Gold here.
<laughs>
I'm gonna pull over a speeder, standing by for pursuit of, might have a possible code 6.
That's a roger. Go ahead.
ดูซิว่ามันจะได้เงินเยอะ เหมือนเดิมไหม
He's trying to get away. I'm on him.
ไม่งั้นก็เซิร์ฟนี้กลับมาเลย โอเค อันนี้ทำอะไรรถตำรวจไม่ได้สักคันเลยเนี่ย เอาออกไป
5-1's requesting an update, fellas. Can we get some info?
He smashed through the block. Units in pursuit. Be advised, you are approaching a roadblock.
โอเค
He broke through. Repeat, he broke through.
ไลโน่แล้ว
Still moving. GC 52. What can I do? I got no visual contact.
โอ้ย ทำไมไม่พุ่งชนมันวะ
On the code 6. Let's see. I'm trying to get a 20. He's gone.
โอเคแค่นี้พอก่อน
Can't find. Let me, stand by to resume pursuit.
โอเค
Units on the code 3 chase.
มันได้ เยอะเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเล่นนานๆเนี่ยจะได้เยอะมาก
Target vehicle was last spotted heading southwest. Supervisor requesting you set up a quadrant ASAP.
เฮ้ย
Suspect believed to have taken cover in the area.
โอเค เรามาลองเล่นอีเวนต์สีชมพูที่อยู่ข้างหน้าดูสิ โอเค เดี๋ยวก่อน เอารถที่มีก่อนดีกว่า เอา อันนี้คือมันใส่มาให้นะอุปกรณ์นะ โอเค SLR เป็นแบบสปิน โอเค เอา เฮ้กายสกอตดิโบลืมใส่ skill ยังไม่ได้ใส่ skill สักอันเลยเนี่ย ช่างมันเถอะ โอ้ย และมีคนบอก EA เขาชอบทิ้งเกมตัวเองก็นี่ครับ เปรี้ยวนะจากัว เอาลูกกูชนไปชนมานั่นแหละแม่ ซึ่งอิงกับภาคคาร์บอนมากไปหน่อยผมฮะ คือผมกำลังเล่นภาคคาร์บอนอยู่ครับ ไม่ได้เล่นยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องนะเล่นบท challenge ซีรีส์เพื่อปลดล็อกของต่างๆเนื้อเรื่องยังไม่เริ่ม เดี๋ยวคุณต้องสับสนกับรถบางรุ่นว่ามันปลดล็อกออกมาได้ยังไงสถานียังไม่ได้ปลดล็อกมันไม่ได้ปลดล็อกในเนื้อเรื่อง โอเค ซึ่งเซตแต่งของเจ้า SLR รุ่นนี้มันมาจาก Need for Speed Shift 2
K51 advising units return to DDs now.
เฮ้ย อย่าบอกนะเขาปรับเปลี่ยนให้เป็นตำรวจด้วยอะ ถ้ามีนี่น่าจะมันนะ เฮ้ย โอเค รู้ว่าเสียงมันค้างเพราะผมรีบนี่เข้าบ้านเร็วเกินไปไงตั้งแต่ที่เล่นจบ โอ้ได้ 8,000 โอเค ถึงแม้จะเป็นสนามสั้นแต่ว่า มันต้องใส่ skill หรือเปล่าวะ ไม่รู้ ใส่ skill ให้เจ้าเบนซ์คันนี้ก่อน อันนี้เขาไม่เผื่อให้คนนั่งข้างเลย <laughs> โอเค สูตรผมก็คือจะใส่ ใส่เป็นแบบ double ให้ได้ 30% สำหรับแข่งก็ นี่เลยพลังของไนตัส ระยะเวลาของไนตัส แล้วก็ Head Start คือเวลาออกตัวโดนขีดเขียวปุ๊บมันจะได้ พุ่งเลย แล้วก็ ตัวเพิ่มสมรรถนะ โอเค โอเค อย่างนี้แหละ นี่เป็นสูตรผมนะครับ โอเค เราซื้อ Lexus คันนี้มาด้วยดีกว่า ซื้อไปแบบลายรถแข่งได้ achievement เลยทันทีฮะ โอเค รู้สึกว่าไอ้ซื้อบุกทีราคา 1,500 น่าจะต้องรีบๆทำนะ รีบปั๊มบุกทีขาย จะได้เงินเยอะๆเอ้ย แต่ว่าถ้าเป็นคนเวลแรกมันน่าจะต้องรอเลเวลก่อนนะ เดี๋ยวขอแต่ง Lexus คันนี้แป๊บนึง body เดียว ต้องใส่สปอยเลอร์มาให้แล้วเหรอ สปอยเลอร์มันโคตรเล็กเลย ใหญ่ๆกว่านี้สิ เอาเจ้านี่แหละ โอเค พอ เอาเดี๋ยวยังไม่ได้กดซื้อ body เลย แค่นี้ก็เป็นรถแข่งแล้ว โอเค เดี๋ยวลองไปดูซิว่าถ้าเป็น save แบบเริ่มใหม่ๆ มันจะ ต้องรอเลเวลไหม ไป <laughs> อันนี้มันอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ มันก็ให้เงินมาเยอะเหมือนกัน ไม่ได้สังเกตเลย อันนี้เพิ่งเวล35 กว่าเอง มีส่วนไหมมีส่วนไหม เดี๋ยว ยังไม่ชัดเจน ขออนุญาตสร้าง save ใหม่เลยดีกว่า สร้างเลย โอเค ไป อันนี้เพื่อดูก่อนว่ามันจะชัดเจนไหม โอเค ซื้อรถคันแรก เรามีแค่300,000โอเค เราลองดูก่อนว่า มันต้องรอเลเวลไว้ไอ้บุกทีคันนั้นนะ เอ้า โอเค โอเค ต้องรอเลเวลไหม ไม่ต้องรอเลเวล <laughs> โอ้โห เฮ้ย มันจะซื้อง่ายปาน <laughs> ผมไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะซื้อรถหรูคันนี้ได้เร็วขนาดนี้ โอ้โห นี่เป็นความอินของคนทำเซิร์ฟปะเนี่ย <laughs> genius แล้ว โอ้ย <laughs> เฮ้ย โอเค ถ้าใครอยากจะเริ่มเล่นใหม่ก็รีบเลย รีบซื้อเจ้าคันนี้เร็วๆเลย เฮ้ย โอเค กลับไปที่ save เดิมกัน โอเค โอ้ยเจ็บคอเลยหัวเราะ เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยอยู่ดี Bugatti Veyron มาขายให้ฟรี โอ้ย ไม่โคตร genius น่ะ ขายถูกขนาดนั้น โอเค โอเคเดี๋ยวเล่นอีกตัวหนึ่ง นี่เลยกัน เป็นเท่เนี่ยลายแบบรถแข่งอ่ะASLR ตัวนั้นก็เหมือนกันเดี๋ยวจะไปแต่งให้เป็นรถแข่ง ไอ้พวกบอทกวนตีน โอ้ยแย่ โอเค อุ้ยทำไมไม่เข้าทางลัดวะ แย่ เออ มันง่ายอยู่แล้วแหละ โอเค จะไปทำไมเนี่ย ติดกด Enter เยอะไปหน่อย โอเค เอาละครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ โอ้โห หัวเราะเยอะเลยทีเดียว ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ไม่ใช่เล่นต่อสิถ้าใครอยากให้เล่นอีก เราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ ทุกทีราคา 1,500 และแถมยังได้ทุกคนอีกด้วยต่อให้เป็นคนสร้างใหม่ก็ได้เหมือนกัน ที่